สวัสดีครับ คุณเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะคุณวารินสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับ ดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชไปพบท่านมาเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะมีโอกาสพูดคุยกับท่านแล้วก็ ถามถึงความหวังของประเทศไทยซึ่งเฟิร์นเชื่อว่าวันนี้หลายคน ถ้าบอกว่าจะเริ่มหมดหวังหรือบางคนหมดหวังไปแล้วก็คงไม่ผิดนักนะคะดูได้จากบรรยากาศของทั้งตลาดหุ้นทั้งเศรษฐกิจแล้วก็อีกหลายปัจจัยเลยชวนมาคิดแล้วก็ อยากนำมุมมองที่อาจารย์เล่าให้ฟังมาแบ่งปันค่ะคุณวาริน
ครับ
สิ่งที่อาจารย์บอกไว้นะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเฟิร์นจะใช้เวลาพูดถึงปัญหานิดนึงก่อนนะคะแต่ว่าจะไปให้เวลา กับความหวังที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ประเทศไทยไปต่อได้ในช่วงท้ายนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าเวลาพูดถึงประเทศไทยวันนี้วันนี้เฟิร์นเพิ่งนั่ง รถโดยสารนะคะจากแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ย คนขับเนี่ยเขาก็พูดชัดทีเดียวคุณมารินเขาบอกว่าวันนี้ ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเหมือนที่เคยเป็นสักเท่าไหร่เลยคนจีนเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา
อืม อืม
แล้วยิ่งพอระยะหลังเนี่ย โดยเฉพาะหลังจากมีเหตุการณ์ ส่งชาวอุยกูร์กลับนะคะเขาบอกว่ามันมีสอง stage อันนี้คนขับเล่าให้ฟังนะคะ step แรกเนี่ยก็คือเรื่องของหวังซิงซิงที่เกิดเหตุการณ์การหลอกลวงไปเป็นแก๊ง call center ใช่ไหมคะแล้วก็ไปช่วยกลับมาได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนจีนหายไปเยอะมากในช่วงเทศกาลตรุษจีนและล่าสุดก็มีเหตุการณ์การนำส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศเนี่ยนะคะก็รู้สึกได้เลยว่ามันยิ่งยุบลงไปอีกนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวจีนอย่างไรก็ตามค่ะอันนี้คือแค่ซุ้มเสียงหนึ่งเท่านั้นเองนะคะแต่ก็จะบอกว่าไม่ว่าตลาดหุ้นที่เราเห็นปรับตัวร่วงลงต่ำ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะคะบรรยากาศของเศรษฐกิจนะคะทางธุรกิจขนาดเล็กกลางแล้วตอนนี้เริ่มจะเป็นธุรกิจใหญ่แหละที่เราเริ่มเห็นความท้าทายที่มากขึ้นหรือแม้แต่ในภาคการท่องเที่ยวที่เราเราหวังว่าเป็นพระเอกเนี่ยอันนี้ก็ถูกตั้งคำถามมากขึ้นหลังจากมีหลายเหตุการณ์ต่อเนื่องทีนี้ก็เลยอยากชวนคิดนะคะว่าเอ๊ะแล้ววันนี้ เศรษฐกิจของบ้านเราตกลงความท้าทายมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะเฟิร์นไปพูดคุยในรายการ Now and Next Thailand นะคะก็เลยหยิบบางช่วงตอนที่น่าจะเป็น key message สำคัญเนี่ยมาแบ่งปันอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของเศรษฐกิจไทยที่ให้นิยามคำเดียวซึ่งเฟิร์นเชื่อว่าหลายคนพูดคำนี้กันก็คือปัญหาเชิงโครงสร้าง
ครับ
เชิงโครงสร้างเนี่ยนะคะโครงสร้างเนี่ยเป็นของเปลี่ยนยากค่ะแต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะคะแล้วก็ประเทศในโลกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศที่แก้โครงสร้างทั้งสิ้นเพื่อเลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์โครงสร้างเนี่ยเราพูดกันมาเยอะแล้วตกลงโครงสร้างของประเทศไทยที่มีปัญหามันคืออะไรอาจารย์บอกว่ามีสามส่วนค่ะส่วนแรกก็คือปัญหาจากการลงทุน
ครับ อืม
การลงทุนของบ้านเราเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามนะคะว่าเราลงทุนใส่เงินไปแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ
อืม
เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยนะคะที่เขาอุตส่าห์มีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วเนี่ยคำถามคือพอเขาทำไปแล้วโครงสร้างของการลงทุนแบบเนี้ยมันเอื้อต่อการเติบโตหรือเปล่าหรือพอทำธุรกิจไปแล้วมีนวัตกรรมมีสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยสุดท้ายมีทุนใหญ่มาเขมือบอ่าอันนี้อาจารย์สมเกียรติตั้งประเด็นไว้นะคะว่าดังนั้นลงทุนแล้วมันไปต่อได้ไหมและโครงสร้างมันทำให้เกิดการเอื้อต่อการไปต่อหรือเป็นการตัดแข้งตัดขาไม่ให้ไปต่อกันแน่นี่คือปัญหาแรกปัญหาที่สองก็คือผลิตภาพแรงงานนะคะหรือว่า productivity เนี่ยแหละ
ครับ
คำถามคือวันนี้คนทำงานทุกภาคส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างพนักงานผู้ประกอบการรายเล็กๆเนี่ยนะคะเราทำงานเสร็จแล้วเราได้ค่าจ้างที่ดีไหม ค่าจ้างเนี่ยมันขยับขึ้นตามเวลา และขยับขึ้นทันเงินเฟ้อหรือเปล่านะคะซึ่งนั่นคือตัวผลิตภาพแรงงานเพราะเราน่าจะทราบกันดีตามหลักเศรษฐศาสตร์นะคะว่าเราใส่แรงงานไปใส่ทุนไปเนี่ยนะคะผลที่กลับมามันเป็นอย่างไรซึ่งตัวสะท้อนสำคัญก็คือเรื่องของทักษะแรงงานเนี่ยแหละค่ะที่วันนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเราไม่ได้มีการพัฒนาทักษะแรงงานมันมีสองประเด็นนะคะหนึ่งก็คือพัฒนาทักษะแรงงานให้ดีขึ้นกับสองคือให้ตรงกับที่ต้องการของตลาดแรงงานด้วยดังนั้นผลิตภาพของแรงงานประเทศไทยทุกวันนี้ก็เลยหายไปนะคะ
อืม
โครงสร้างที่สามที่มีปัญหาก็คือการสร้างสิ่งใหม่ๆคือเราพูดถึงทุนแล้วเราพูดถึงแรงงานแล้วถ้าเรามีสองอย่างนะคะคือใส่ทุนเข้าไปเท่าเดิมใส่แรงงานเข้าไปเท่าเดิมบางประเทศเนี่ยนะคะเราเห็นผลลัพธ์ออกมามากขึ้นเนื่องจากว่าเขามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมีนวัตกรรมนะคะมีวิธีทำมาหากินแบบใหม่ว่างั้นเถอะนะคะคำถามก็คือแล้วบ้านเราล่ะเราใส่ทุนไปเราใส่แรงงานซึ่งสองส่วนก็เหมือนจะมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยนะคะทีนี้ใส่ไปปุ๊บผลตอบแทนมันได้เยอะหรือเปล่ามันได้สิ่งที่มีเขาเรียกว่าเป็นตัวเร่งเนาะหรือติดเทอร์โบช่วยทำให้ สิ่งใหม่ๆเนี่ยมันเร็วขึ้น
ครับ
มันก้าวล้ำมากขึ้นไหมคำตอบคือวันนี้มันยังไม่เห็นนะคะมันก็เลยกลายเป็นสามปัญหาโครงสร้างทั้งการลงทุนแรงงานแล้วก็การสร้างสิ่งใหม่ซึ่งก็หมายถึงนวัตกรรมนั่นเองนะคะทีนี้พอเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะอาจารย์สมเกียรติก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้เศรษฐกิจไทยดีเนี่ยนะคะเราต้องไม่มองระยะสั้นนะอย่างเช่นบอกว่ารัฐบาลเอาเงินมาแจกฉันเถอะฉันไม่ไหวแล้วขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเดี๋ยวนี้ขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะคะคำถามคือถ้าขึ้นเงินเดือนไปแต่คนจบปริญญาตรีทำงานเท่ากับคนจบอาชีวะคนจบอาชีวะยังทำงานได้เท่ากับคนจบมัธยมถ้าเป็นแบบนี้มันเท่ากับเป็นการบิดเบือนค่าจ้างค่ะ
อืม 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 อืม
ซึ่งถ้าเราบิดเบือนแบบนี้ท้ายที่สุดมันหนึ่งไม่ได้แก้ปัญหากับสองมันกำลังสร้างปัญหาใหม่ด้วยซ้ำนะคะทีนี้
อืม
อาจารย์เปรียบเทียบง่ายเลยอาจารย์บอกว่าเหมือนเราอะสุขภาพไม่ดีอะถ้าเราพักผ่อนไม่พอแต่เราหวังนะว่าเราจะอัดกาแฟอัดยาโดปอัดคาเฟอีนเข้าไปดูคึกคักเราหวังว่ามันจะดีแต่มันได้แค่แป๊บเดียวค่ะนั่นคือการกระตุ้นเพราะว่าโครงสร้างสำคัญก็คือสุขภาพร่างกายข้างในของเราจริงๆมันยังไม่ดีดังนั้นถ้าเราเนี่ยไม่ออกกำลังกายไม่เลือกทานอาหารให้ดีขึ้นไม่หลับให้เพียงพอแบบนี้เราก็ไม่สามารถทำตัวเองให้แข็งแรงได้ตลอดนะคะแล้วก็สุดท้ายร่างกายอาจจะพังอาจจะเป็นโรคร้ายแรงก็ได้เราอาจจะอัดยาโดปอัดกาแฟอัดคาเฟอีนได้แล้วก็ทำให้ตัวเองคึกคักเป็นช่วงๆแต่สุดท้ายมันไม่ได้ยังผลในระยะยาวและตรงกันข้ามอาจจะสร้างผลเสียต่อเนื่องมาด้วยซ้ำนะคะทีนี้ถ้าเราไม่ปรับเกิดอะไรขึ้นอาจารย์บอกว่าตอนนี้ธรรมชาติของการมีความท้าทายเชิงโครงสร้างเนี่ยนะคะมันไม่ได้ส่งผลแบบคิดทันทีแรงๆเหมือนวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนที่เราเคยเจอไม่ว่าจะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะต้มยำกุ้งปี สองพันแปด ที่เราได้รับผลกระทบจากซับไพรม์หรือแม้แต่ปีโควิดนะคะที่ทำให้สามช่วงนี้ จี ดี พี เราเนี่ยค่าเฉลี่ยยุบลงจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้เราเห็นว่าเอ้ยเราไม่พร้อมนะที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทีนี้ถามว่าตอนนั้นมันเป็นวิกฤตนะคะเราเห็นโดนทุบลงแรงแต่ก็ขึ้นได้เร็วแต่วันนี้ปัญหาเชิงโครงสร้างมันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะเนื่องจากปัญหาเชิงโครงสร้างมันจะค่อยๆซึมค่ะค่อยๆซึมค่อยๆกระทบเราก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตามโลกที่เปลี่ยนไปได้นะคะแล้วก็ถ้าเรายังอยู่แบบนี้อยู่ได้ไหมอาจารย์บอกอยู่ได้นะแต่ถ้านับไปจากนี้สักสามสิบปีอยู่ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าโครงสร้างมันพังไปหมดแล้วนะคะทีนี้ คำถามต่อมาที่เป็นหัวสำคัญที่อยากชวนคุยในเรื่องนี้ก็คือแล้วความหวังของเราอยู่ที่ไหนดังนั้นถ้าต้นตอมันมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างอะค่ะความหวังของประเทศไทยอาจารย์บอกว่ามันก็ต้องเปลี่ยนที่โครงสร้างอาจารย์สมเกียรติบอกนะคะบอกว่าถ้าให้สโคปง่ายกว่านี้เนาะคือถ้าพูดถึงเรื่องโครงสร้างมีอะไรทำเยอะเลยนะคะแต่ว่าพูดไปก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีทรัพยากรเช่นเงินในการแก้ไขปัญหาได้เร็วนะคะสองก็คือเวลาเราก็มีน้อยและเรานับถอยหลังแหละแต่ถามว่าถ้าอยาก pick up บางอย่างอาจารย์บอกว่าเอาสองอย่างแล้วกันที่ทำได้เลยถ้าจะทำและมันเห็นผลแน่นอนนะคะและเรามีส่วนร่วมด้วยอย่างแรกค่ะก็คือรัฐบาลรัฐบาลเนี่ยนะคะแก้ไขกฎหมายแล้วก็ยกเลิกกฎระเบียบที่เกะกะได้จะดีมากค่ะอาจารย์ยกตัวอย่างเกาหลีใต้นะคะบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยในช่วงหนึ่งที่เขาเจอวิกฤตหนักๆนะคะวิธีการของเขาคือรัฐบาลเอากฎระเบียบมาดูเลยค่ะว่าอะไรเนี่ยที่มันทำให้เกาหลีใต้ติดขัดไปต่อไม่ได้ปรับตัวไม่ได้เพราะว่ากฎระเบียบเหล่านี้ส่วนใหญ่มันถ่วงมันดึงทำให้ตามโลกใหม่ไม่ได้เขาก็เลยจัดการกับกฎหมายสุดท้ายนะคะ regulatory guillotine เนี่ยกฎหมายเกาหลีใต้หายไปครึ่งหนึ่งค่ะโยนทิ้งเลยเพราะว่าล้าสมัย ซึ่งสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยอาจารย์สมเกียรติบอกว่าเคยร่วมกับหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งก็เป็นภาคเอกชนเนี่ยนะคะเรียกร้องรัฐบาลให้ปรับโครงสร้างมันแล้วหลายครั้งทีเดียวรวมถึงการแก้ไขกฎระเบียบที่เราเรียกกันว่าการทำกิโยตินกฎหมายอย่างไรก็ตามถามว่าครั้งที่ผ่านมาทำได้ไหมต้องบอกว่ามีข้อติดขัดเต็มไปหมดนะคะอาจารย์บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเมืองต้องใจถึงผู้นำต้องทุบโต๊ะค่ะเพราะว่าถ้าอยากผลักดันประเทศไปต่อต้องกล้าตัดสินใจและทำไมถึงพูดถึงเรื่องกฎหมายอาจารย์บอกแค่เราจัดการกฎระเบียบนะคะโดยเฉพาะการขออนุญาตเนี่ยนะคะถ้าเราแค่ทบทวนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับใบอนุญาตต่างๆได้ประมาณ หนึ่งพัน เรื่องก็คือเอากฎหมายพวกนี้ออกไปซะมันเยอะมากเนี่ยนะคะเอาแค่พันเรื่องออกไปเนี่ยเศรษฐกิจโตเศรษฐกิจไทยจะโตได้นะคะประมาณปีละ หนึ่งแสนล้านบาทจากแค่เคลียร์กฎหมาย หนึ่งพัน เรื่องเลยนะคะตัวเลขนี้เห็นชัดทีเดียวว่า หนึ่งพัน เรื่องเศรษฐกิจ จี ดี พี โตได้แสนล้านแสนล้านคือเท่าไหร่คือ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้บ้านเราเศรษฐกิจโต สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแม้ว่าหลายสำนักจะบอกว่าไปถึงยากแต่ว่าถ้าโตได้จริงๆ สามเปอร์เซ็นต์ การแก้กฎหมายแค่พันเรื่องนี้มันจะดันเศรษฐกิจทันทีเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้ใส่เงินเลยแม้แต่น้อยเพราะอย่าลืมมันคือการเคลียร์กฎหมายที่เกะกะเป็นการทบทวนกฎระเบียบที่มีอยู่เดิมอาจารย์เคยบอกด้วยนะคะบอกว่าเพราะว่ายิ่งมีกฎหมายยุบยิบเต็มไปหมดเท่าไหร่เวลามีกระบวนการที่ต้องผ่านกฎหมายมันก็เลยต้องมีค่าน้ำมันเพื่อทำให้เกิดการหล่อลื่นมากขึ้นเท่านั้นซึ่งค่าน้ำมันที่ว่าอาจารย์ไม่ได้พูดตรงๆแต่เฟิร์นเชื่อว่าหลายคนพอคาดการณ์ได้ว่าค่าน้ำมันที่ทำให้กฎหมายมันผ่านไปได้คืออะไรนะคะและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งรากสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเจอกับความท้าทายนั่นเองก็คืออ่ะพูดตรงๆก็คือคอร์รัปชันนะคะทีนี้ พอเราแก้ได้นะคะแก้กฎระเบียบการขออนุมัติขออนุญาตซึ่งตอนนี้ศึกษาไว้หมดแล้วนะคะ ที ดี อาร์ ไอ หอการค้าไทยสภาอุดเนี่ยคุยกันและในชั้นปฏิบัตินะคะว่าอันไหนทำได้อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำภาคราชการคือคนที่บอกว่าอาจจะติดปัญหา ทีนี้คำถามคือ คนที่เป็นผู้นำเนี่ยนะคะจะสามารถชงเซ็นทุบลุยได้ไหมถ้าได้ใจถึงพอก็ผลักดันประเทศต่อได้ถ้ากล้าตัดสินใจนี่คือสิ่งที่ทำได้ทันทีนับจากหลายๆเรื่องที่รอต่อแถวอยู่นะคะแต่นี่ทำได้ทันทีเลย อย่างที่สองคือแล้วคนไทยอย่างเราล่ะคือเฟิร์นก็เชื่อนะคะว่า คนที่อยู่ติดตามข่าวสารเศรษฐกิจคนทำธุรกิจหรือว่าคนเดินดินทั่วไปเนี่ยรู้สึกแหละว่าประเทศไทยมันไม่เหมือนเดิมนะคะความหวังโอกาสการฟื้นตัวหรือแม้แต่ความเป็นไปได้ที่จะรอดต่อในโลกที่ท้าทายมากขึ้นโดยเฉพาะยุคทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นยังไง อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วพลังประชาชนเนี่ยนะคะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศนะคือหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเราก็เป็นแค่คนหนึ่งในสังคมคนตัวเล็กๆหนึ่งในหกสิบกว่าล้านคนเองอ่ะเราจะไปทำอะไรได้แต่อาจารย์บอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะประชาชนออกเสียงได้นะที่ไม่ใช่แค่การออกเสียงในวันเลือกตั้งแต่เราต้องออกเสียงมากกว่านั้นค่ะต้องช่วยกัน voice ออกมาเพราะว่าพอยิ่ง voice เท่าไหร่มีปากมีเสียงเท่าไหร่นะคะไม่ใช่อยู่เฉยๆเนี่ยคือหน้าที่ที่เราจะต้องทำเพื่อขับเคลื่อนประเทศอาจารย์ยกตัวอย่างแบบนี้บอกว่าคิดง่ายๆเลยอ่ะเราเป็นลูกค้าของร้านกาแฟร้านหนึ่งนะเราไปทานแล้วก็พบว่าเฮ้ยวันนี้บริการไม่ดีเลยอ่ะรสชาติก็ไม่ได้มาตรฐานนะคะคำถามคือเราจะทำยังไงนะคะเราจะ
อืม อืม
voice ไหมเราจะออกเสียงบอกผู้จัดการร้านหน่อยไหมว่าเอ้ยทำไมวันนี้บริการไม่ดีเลยอ่ะแล้วก็รสชาติก็แปลกๆไปจากมาตรฐานที่เคยกินทุกวันแล้วก็กว่าจะเสิร์ฟก็ช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าเราบอกหนึ่งคนเนี่ยก็เชื่อว่าเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะอคติหรือเปล่าแต่ถ้าเริ่มมีคนบอกสองคนสามคนห้าคนสิบคนห้าสิบคนเชื่อเหลือเกินนะคะว่ายังไงเนี่ยผู้จัดการร้านกาแฟเนี่ยต้องรู้สึกบ้างแหละและเขาก็ต้องแก้ถ้าอยากให้ร้านไปต่อได้แต่ถ้าไม่ได้จริงๆอาจารย์บอกว่าเราเนี่ยถ้าร้านกาแฟมันเลือกได้ไงคือเราก็เปลี่ยนร้านได้ถูกไหมคะไปหาร้านอื่นได้แต่ว่าประเทศไงบางทีเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกแบบนั้นซึ่งถามว่าแล้วคนที่เลือกได้เขาเลือกอย่างไรจริงๆตัวเลขหนึ่งนะคะที่เราเห็นชัดเลยก็คือย้อนกลับไปสิบกว่าปีก่อนนะคะสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะตอนนั้นถามว่ามีคนอยากย้ายออกนอกประเทศไหมอยากเปลี่ยนร้านกาแฟไหมมีเหมือนกันนะเอาเฉพาะคนที่มีการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไปนะคะพบว่าไม่อยากอยู่เมืองไทยเนี่ยนะคะอยากไปทำงานต่างประเทศไปโตต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะพบว่ามีอัตราส่วนเนี่ยนะคะกับคนที่อยากเข้ามาในไทยคือเป็นคนต่างประเทศเข้ามาในไทยกับคนไทยอยากออกไปต่างประเทศเนี่ยสูสีกัน
อืม อืม อืม
สี่แสน ห้าแสน คน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นตัวเลขที่น่าตกใจเพราะว่าเข้าออกใกล้กันคือมีคนอยากออกแหละแต่ก็มีคนอยากเข้าแต่พอมาดูยุครัฐบาลของคุณประยุทธ์ต่อรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยนะคะในช่วงหนึ่งที่เราเห็นกระแสการย้ายประเทศเนี่ยผลออกมาน่าตกใจค่ะมีคนอยากออกหนึ่งล้านห้าแสน
อืม อืม
แต่มีคนอยากเข้าห้าแสนเหมือนเดิมแปลว่าอะไรแปลว่าคนอยากออกสุทธิค่ะคือ
อืม
net outflow เนี่ยของคนไทยที่อยากไปต่างประเทศเนี่ยมันสูงกว่าคนที่อยากเข้าถึงประมาณ
อืม อืม
เก้าแสน คนตัวเลขเนี่ยน่าตกใจก็คือคนอยากเปลี่ยนร้านกาแฟเยอะขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืม อืม
ดังนั้นสิ่งสำคัญคือคนที่อยู่ในเมืองไทยอะนะคะคนที่ทำหน้าที่อะไรก็ตามแต่เฟิร์นเชื่อวันก่อนเฟิร์นไป บรรยายเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆหลายแห่งเนี่ยเฟิร์นก็จะพูดเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะเราต้อง voice เราอย่าแค่มองเห็นประเด็นแล้วเราก็แค่บ่นกันข้างหลังเราต้อง voice ออกมาค่ะผ่านโซเชียลก็ได้ผ่านเรื่องราวที่เราทำได้ในบทบาทของเราก็ได้ซึ่งเชื่อว่าคุณวารินเองเฟิร์นเองในฐานะสื่อเราก็ทำในบทบาทของสื่อนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเฟิร์นเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ในบทบาทของตัวเองทุกคนมีเสียงที่ดังพอนะคะเฟิร์นเองคุยกับคนที่ทำเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นพัฒนาการหลายอย่างจากการ voice ของคนไทยนะเช่นเรื่องของนาฬิกา
ครับ
ของอ่าลุงป้อมนะคะที่โอเคเรารู้แหละปลายทางมันอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่มันมีการตรวจสอบถือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและกับหลายอย่างเช่นเสาไฟกินรีอย่างนี้เป็นต้น
อืม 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 อือฮึ
ยิ่งถ้าเราใช้ทักษะในการสืบค้นอันเก่งกาจของคนไทยนะคะจากเรื่องราวอื่นๆเช่นสมมติโอ้ผมพูดตรงๆเลยนะอย่างเรื่องดาราอย่างเงี้ยนะคะใครมีกิ๊กกับใครเป็นโลกใบที่สองที่สามกับคนไหนคนไทยสืบเก่งมากแล้วเฟิร์นคุยกับคนใกล้ตัวหลายคนว่าเฮ้ยนี่มันน้องๆ เอฟ บี ไอ เลยนะแต่เราเปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนเอาเรื่องนี้เรามาสืบเรื่องคอร์รัปชันไหมล่าสุดทาง แอค เอ ไอ อะนะคะเราลองเข้าไปดูได้นะคะเขาก็มีหน่วยงานนะคะที่ถือว่าเป็นองค์กรอิสระนะคะซึ่งเขาเนี่ย ได้ทำตัวสื่อเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไป search ได้เลยว่าอยากจะรู้เรื่องถนนเส้นไหนท่อไหนงบไหนของหน่วยงานไหนมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าไปช่วยกันสืบอ่ะแล้วใช้วิธีการสอดสืบของเรากับเรื่องที่น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ใช้เสียงของเราให้ถูกทางผมเชื่อว่ามันจะยังประโยชน์มากๆแล้วก็มันมีความหวังสำหรับประเทศไทยซึ่งผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนบอกว่ามันมีแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาแต่พวกเราในฐานะคนที่เป็นรุ่นที่ต้องอยู่ต่อไปอีกหลายปีเนี่ยนะคะนับหลายสิบปีเนี่ยก็อาจจะต้องช่วยๆกันเนี่ยแหละค่ะคุณวาริน
อืมครับ
อืม
น่าสนใจมากทีเดียว <laughs> ยังมี
<laughs>
สรุปสรุปเราหวังอะไรได้บ้างครับหวังพวกเรากันเองเนี่ยใช่ไหมฮะหรือไงฮะ
เราหวังว่ารัฐบาลจะแก้กฎหมายค่ะ
อืม
ทั้งต้องทุบโต๊ะนะคะยกเลิกกฎระเบียบที่เกะกะทำได้ จี ดี พี มาแน่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แสนล้านทันทีต่อปีนะคะ
โอ้ พันกว่าฉบับอ่ะ
แล้วก็หวังพวกเรา
พันกว่าฉบับมันจะใช้เวลานานแค่ไหนอะฮะ
ใช่ <laughs> ซึ่งเรามีอยู่แล้วค่ะ ที ดี อาร์ ไอ หอการค้าไทยสภาอุดเนี่ยเขาทำไว้แล้วว่าพันฉบับไหน
อืม
ที่ควรเลิก
เร่งด่วน
พอแค่ทุบโต๊ะสั่งราชการเพราะว่าปัญหาคือราชการบอกว่าเลิกไม่ได้เลิกอันนี้ไปติดอันนู้นเลิกอันนู้นไปติดอันนี้เหมือนที่เราเห็นหลายเหตุการณ์นะคะที่
อืม
ไม่มีใคร ออกหน้ารับผิดชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะด้วยความกังวลใจก็มาจากกฎหมายอีกแล้วแหละเพราะหลายคนที่เป็นราชการบอกว่าโอ้ยทำงานราชการหรอขาข้างหนึ่งก็อยู่ในตารางแล้วมันก็เลยทำให้ไม่กล้าขยับนะคะอืมก็มีความหวังค่ะแต่ว่าเราต้อง
อืม อืม อืม
voice กันเยอะๆนะคะ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับน้องเฟิร์นครับ
ขอบคุณค่ะคุณวาเลนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นศิรัถยาอิศรภักดีนะครับ